ายกกามสวัสดีค่ะวันนี้กิ๊บจะพามาชมว,วิธีการทําเส้นโซบะสดนะคะรับรองว่าทําง่ายแล้วก็อร่อยมากค่ะอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะน,นะคะจะมีแป้งโซบะแป้งสาดีน้ําเปล่าไม้นวดแล้วก็มีสําหรับตัดเส้นโซบะนะคะวันนี้คุณนิจันจะเป็นคนสอนนะคะ จริงๆแล้วโอดนิจังแปลว่าพี่สาวนะคะแต่ว่าเราเรียกป้าว่าพี่สาวเพราะว่าพี่คนนี้เรียกตามแม่ตั้งแต่เด็กนะคะก็เลยเรียกว่าโอดนิจังนะคะโอดนิจ no> ังก็ชอบอรับกิฟต์ไปเล่นที่บ้านนะคะอื้อือก็เลยอีกเลยอีอี๋อี๋สั อันนี้ว่า uh อินี่จังก็น่ารักมากๆนะคะเ160นีบ จริงๆแล้วภาษาญี่ปุ่นใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะนะคะแต่ว่าเพียงแต่จะต้องออกเสียงด้วยตัวอักษรคาตากะนาให้ถูกต้องค่ะก็จะเติมสระทุกพยัญชนะเลยนะคะเยอะสุดเยอะสุด จนวนเจ็่หมอนึ่คิใช้ตะเกียบคนแป้งให้เข้ากันนะคะโบเนจังก็หยิบตะเกียบมาให้6อันเลยนะคะเพื่อที่จะคนแป้งสาลีแล้วก็แป้งโซบะให้เข้ากัน,นะคะ่ะ ค่อยเติมน้ำเปล่าลงไปทีละนิดนะคะแล้วก็คนให้เข้ากับแป้งให้เหมือนกับเม็ดทรายค่ะจริงๆตอนนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยถนัดนะคะอยากที่จะใช้มือมากกว่าค่ะกเเ่ดียะร เวลาที่ทำเองก็ดูไม่ค่อยถนัดนะคะสักพักก็อนณิจังก็จะมาช่วยนะคะ ค่อยเติมน้ำนะคะดูโดโดโอ้ยอนี่จังก็มาลงมือเองแล้วนะคะโอนี่จังคงเห็นว่ากิฟต์ทำไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็สามารถเติมน้ำไปเรื่อยๆได้เลยนะคะจนกระทั่งดูเหมือนสามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะこれはこ่วะโคเ่วะเคเรอะโคเรอะโคเอะคเดอะโคือคค จะถามว่าอันนี้ปั้นเป็นก้อนได้หรือ,อยังนะคะเหมือนกับว่าเขเไอันนี้เพรานี่คือ,อค,คิดคำไม่ออกนะคะก็เลยอันนี้จังบอกว่ายัางไม่ได้นะคะ อันนี้อน,นจังก็ลองปั้นดูนะคะมันก็เริ่มปั้นได้นะคะเพราะเราใส่น้ําค่อยๆใส่น้ําเนี่ยก็จะเริ่มปั้นได้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะก็ให้หยุดแค่นั้นแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อน,นะค่ะนวดเหมือนขนมปังนะคะ ก็เพิ่งมาดูตอนที่ตัวเองทำนะคะรู้สึกว่าแรงน้อยไปแล้วก็ดูนุ่มนวลเกินไปนะคะ Oi ini jang kau cheer sushu mak. Ma de ma de. Ma de sudah. <は>うん、同じです、うん、同じでしょ <laughs>、うんうん。はい、これしよう ไปนวดมาก็นึกถึงตอนนวดขนมปังเลยนะคะต้องใช้แรงมากๆค่ะมตนหัวใจเยะจดๆอยู่เุงอมตรงนี้ฟังไม่ค่อยออกนะคะแต่เข้าใจได้ว่าวันนี้จังไม่ให้มีรอยนะคะ いいかうん、うん、はい、いいですうんいいですいいです安全ですで、これを、うんうん、で、丸くしてください<く>こっちも มารุแปลว่ากลมนะคะจำง่ายๆก็มารุโกะนะคะหน้าเขาจะกลมนะคะเพื่อนก็เลยเรียกว่ามารุโกะนะคะวันนี้จังถามว่าเสร็จหรือ,อยังนะคะทำพร้อมกันแต่ว่าคิดเร็จหลังนะคะ isso é isso でしこうやったらこうやったら今度こっちこっちへこうこ。ここ <laughs>

两边都是。 はい、や、やった。はい、巻いて、巻いて。うんとはい、はい、はい。グッと巻いて、グー、グー。グ<う>ー、グ<う>ー、グー。ーーだら、こ、これを。こっち、そっち広げるの、こう。<ー>こう、こう、はい、はい、はい。うん、え。お、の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 。あ、そう。こう、こうでしょう。そしたら。こ、こっちへ、こっちへ、こっちへ。うん。はい。 มัดกาวกมัดกาวมัดก็้นก็ยให้ทแป้งเยอะๆนะคะซึ่งจะได้ไม่ติดกันนะคะตรงนี้เรียกว่าแป้งนวลนะคะก็จะใช้แป้งสาดีก็ได้นะคะหรือว่าแป้งอะไรก็ได้นะคะก็たから今度นうする。 押して、て今度はこっち,、はい、ちょっとね自分のこここうこううくよのノの。 うわあ。やった。<laughs> こうしない。こう。こう。分かった。ぶかぶかしない。あ、これ。これ。こりゃこりゃ。こりゃこりゃ、なったぞ。 โอเอเคโอเคอเคโอเคโอでคโอเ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 คโอうคโอเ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 คโอคโคแวโอคเเะค いいよ,いいのよ、うん、先生がって言うよ จะทำพังอีกหรือเปล่านะคะ

ก็ให้ดูนะคะถ้าตัดเส้นเล็กๆก็จะดูน่ากินนะคะก็ไม่ทราบขนาดของโซบะนะคะแต่จริงๆโซบะจะต้องเส้นเล็กค่ะโอุด้โอนิจังบอกว่าเป็นขนาดของอุด้งนะคะเพราะว่าเส้นใหญ่ถ้าเป็นโซบะก็จะเส้นเล็กเหมือนของอนิจังค่ะ 上手だよ。上手。これ。次こがこれが待ってるからね。これもです。これもですよ。少しずつ少しずつしか。これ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 。まだまだってない。そそうそうはい。 待ってここここ綺麗にしないと

ほら、これでから、はい、はい、どうぞ。いいですね、ずっとずっと自分の方へ寄せて。<noise> はい、はい、はい、はい。いやー、出ちゃうね。どう、あ、こさああん,たんか、ごめん <laughs> ど、どうぞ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 。どうぞはい、好きなように。 に綺麗なのに、<laughs> さっきに比べたらすごい綺麗。<laughs> すごい綺麗ですね。綺です。やってみます。いい？ここ崩しちゃって。取る？いい？はい。いいです。いいです。笑ってください,ます<笑>います。笑っんください。頑さい。 いう風にしてバラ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 ,バラバラってね。 味しそうね、うん、ねこっちもいいけどこっちもいいねこれはタイのそばですこれは日本のそばですอันนี้ก็เตรียมใส่กล่องนะคะไปฝากพ่อกับแม่ที่บ้านไปกินต่อที่บ้านนะคะเรียกว่าหอมมาก ็จะใส่น้ำผสมกับซูยุนะคะคล้ายๆกับชโชยุค่ะแล้วก็สามารถใส่ผงปลาคัสโอะให้มีกลิ่นหอมนะคะซูยุซูยุซูยุว่านั่นเดสกะโชยุหรือเปล่าโชยุโชยุบวกกับใส่เนกินะคะหอมญี่ปุ่นหรือว่าจะใส่หอมไทยก็ได้นะคะก็อร่อยเหมือนกันนะคะโชยุต้นนั้นเดสกะ เอช่ดชชีอืมใช่่ดชใช่ผลาดชิดเพื่อนๆก็ใส่ผักหั่เห็ดหรือว่าเทมปุระได้ตามต้องการนะคะไม่ิดดชิ่หอมมากนอกจากนี้โอเนจังก็ให้ใส่ขิงบดละเอียดนะคะแล้วก็กิบก็เติมพวกพริกผมกับพริกไทยลงไปนะคะหอมอร่อยมากนะคะเหมาะกับอากาศที่นี่มากค่ะ いただきます。いすうーん美味しそう,うん、ししそです <laughs> ที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวกิ๊จะพาไปดูการเก็บส้มแล้วก็การขุดหมันนะคะรว่าจิงกันเดส